เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะไปที่วงการเพลงลูกทุ่งกันบ้างนะคะสำหรับคุณเสถียร ทำมือต้องบอกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งแล้วก็นักแต่งเพลงแบบมือทองของแกรมมี่โกลด์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีข่าวแว่วออกมาว่า เออพี่เสถียรเนี่ยเขาเตรียมจะชิ่งจากครูสลาหลังจากที่ตัวเองก็ปักหลักอยู่แกรมมี่โกลด์มาก็ สิบสี่ ปีนะเรื่องนี้เนี่ยจะมีมูลจริงเท็จแค่ไหนนะคะแล้วซิงเกิลใหม่เมื่อไรจะปล่อยออกมาไปหาคำตอบกันจ้า
ปีนี้น่าจะสิบสี่แล้วครับ
สิบสี่
สิบสี่ปีครับ
ค่ะ ก็คงไม่ไปไหนไหมคะพี่
คงไม่ได้ไปไหนฮะ
ค่ะ ก็ยังเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังเหมือนเดิม
ครับก็อยู่กับทีมงาน
ครูสลาไม่ค่อยเจอเลยค่ะ
ครับ
คือตอนนี้ซุ่มทำโปรเจกต์อะไรกันอยู่คะ
ของผมล่าสุดนะครับ
ค่ะ
ก่อนจะบอกได้เนาะ
ได้เลยบอกได้ค่ะ
ที่จะมีนะครับที่ให้มีให้ฟังเร็วๆนี้นะครับประมาณวันที่เจ็ดก็คือเพลง ซอยกลับมาเหตุให้ลืมสำหรับชาวอินดี้ฝากติดตามเพลงนี้ด้วยนะครับ
สำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่เสถียรก็เตรียมติดตามกันได้แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่เป็นแฟนเพลงโดยเฉพาะแฟนเพลงลูกทุ่งแบบอินดี้อินดี้ก็น่าจะถูกอกถูกใจแหละจ้า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ